บ้างหรือเปล่าหรือว่ามันก็ยังดูแย่อยู่
ไม่ไม่ทราบเป็นอะไรนะฮะนี่ก็ทำงานมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ก็แต่ก่อนนี่ก็สักประมาณ สี่ ห้า หก ปีมีเรื่องเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ในช่วง แปด เก้า ปีนี้มันมีทุกปี ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะดวงดาวก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปถามใครเรื่องดวงดาวนะ
อือฮึ อืม ต้องพึ่งโหราศาสตร์แล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็สิบสองเดือนหลังเนี่ยสามปีหลังนี่ถี่กว่าเมื่อก่อน
ค่ะ เจอทุกปีเลยใช่ไหมคะ
เจอทุกปีแล้วบางปีสองเรื่องสามเรื่องแล้วก็พอมาสิบสองเดือนหลังเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเกือบทุกสามเดือน ก็ไม่แน่ใจนี่ก็ครบไปแล้วเมษาเมษา นี่ก็ครบสามเดือนอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าตอนนี้ ดังนั้นดังนั้นพวกคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเขา หนึ่งจะอาจจะท้อหรือไม่สองเขาก็ มองโลกในแง่ร้ายไปก่อนแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนค่อนข้างจะเยอะ
อืมค่ะ แนวโน้มของกลุ่มอุตสาหกรรมโรงแรมทิศทางเป็นยังไงคะในช่วงสามปีที่ผ่านมาแล้วก็จากนี้ไปค่ะ
สามปีคือถ้าเกิดเราดูจริงๆเรามีเรื่องประท้วงเรื่องการเมืองมาสามปีแล้วนะฮะแล้วก็พอมีเรื่อง
ค่ะ
จัดระบบใหม่เรื่องการบริหารประเทศ ก็มีเรื่องยุ่งมาตลอด
ค่ะ
แต่ไม่หนักเท่ากับสิบสองเดือนที่ผ่านมา
อือฮึ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาสิบสองเดือนที่ผ่านมามันเป็นสองเรื่องใหญ่คือเมื่อเดือนเรื่องสนามบินกับเรื่องเมษาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วมันไม่มีกัน
ค่ะ
นะดังนั้นก็ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้ของเราก็คือความเชื่อมั่นของประเทศไทย อย่างที่เรียนให้ทราบตอนนี้ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้
ค่ะ
คนที่มาท่องเที่ยวหรือมาจัดประชุมจัดสัมมนา คือเขาต้องการมาแล้วเขาสบายใจ ดังนั้นถ้าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะมาแล้วเขาจะสบายใจเนี่ยเขาไปที่อื่น
อืม
แล้วก็ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาประเทศอื่นก็ได้ปรับปรุงมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆมีการทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
มากๆประเทศไทยจริงๆแล้วเราก็ยังขายของที่เราเคยขายของมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเราไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็น่าจะน่าดูอีกอันนึงก็คือสมมติปีหน้าเนี่ยสิงคโปร์เปิด เรื่องที่เขาเรียกว่า Integrate Resort ก็คือพูดจริงก็คือคาสิโน
อืม
ก็คงจะน่าดูว่าจะมีผลกระทบ
แย่งเราไปเยอะไหมคะ
ผลกระทบจากสิงคโปร์ยังไงและคิดว่าจะแย่งโดยเฉพาะกลุ่มประชุมสัมมนาของประเทศไทยไปเยอะอย่างน้อยในช่วง
น่าจะมีโอกาสแย่งเราไปเยอะ ค่ะ
สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนที่เปิดมา ใหม่ๆเพราะคนคงเห่อ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ปัญหาของเรามันมีอยู่ตรงนี้ก็คือว่า เราขายของเก่ามานาน
ค่ะ
นโยบายทางด้านการท่องเที่ยวของเรา เปลี่ยนรัฐมนตรีทุกหกหรือเก้าเดือนนี่มีผล
อืม
นโยบายทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวกับรัฐะไม่ว่าการท่าอากาศยานหรือการบินไทยนี่มีผล
ค่ะ
แต่ถึงยังไงก็ตามนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นมาพูดไปแล้ว การท่องเที่ยวก็ยังถึงเป๋ แต่ก็ยังไปได้
อือฮึ
แล้วก็ยังมีความหวังว่าไอ้สิ่งที่เกิดมาเก้าเดือนหลังเนี่ย
ค่ะ
คิดว่า ไม่ควรจะมีต่ำกว่านั้นแหละ
ค่ะ
หวังว่านะฮะแต่ตอนนี้คำทำคำถามใหญ่ก็คือว่าถ้าจะกลับมาโตเนี่ยจะโต ช้าหรือโตเร็วแค่ไหนตอนนี้
อืมค่ะถ้าดูจากผลประกอบการของเราเนี่ยในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะขยายตัวในแต่ละปีแต่ละปีนี้เป็นไงคะของดุสิต
การการท่องเที่ยวของของเราเนี่ยขยายตัวค่อนข้างจะไปได้พอใช้แต่กลุ่มลูกค้าเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะจะเป็นกลุ่มลูกค้าระดับโรงแรมระดับสามกับสี่ดาวมากขึ้น
อ๋อ อือฮะไปใช้บริการที่ถูกลง
และขนาด ขนาดห้าและขณะเดียวกันโรงแรมจำนวนโรงแรมในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะ
ในช่วงสามปีรู้สึกมี สองถึงสาม หมื่นห้องและส่วนใหญ่อยู่ในระดับห้าดาว
ค่ะ อืม
ดังนั้นการแข่งขันค่อนข้างจะสูงดังนั้นโรงแรมห้าดาวเนี่ยจะประสบปัญหาไม่มากก็น้อยทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะดุสิตก็เหนื่อย
ก็เหนื่อย
อือฮึ
เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยแบบที่ ผมคิดว่าหลายคนก็ก็มีปัญหาแบบเดียวกัน
ถอดใจไหมคะอยากจะถ้ามีใครมาซื้อก็ขายไปเลย
อ๋อไอ้นั่นคงไม่ฮะเพราะเดี๋ยว
<laughs>
คุณแม่อายุแปดสิบแปดยังนั่งอยู่ข้างบนเดี๋ยวเล่นงานเนาะ
<laughs>
ที่จริงแล้วคิดว่าทางทางของบริษัทเองนะฮะ
ค่ะ
เผอิญได้ตัวเลขจากสมาคมโรงแรมไทย เราทราบว่าจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นมาเยอะเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว
อ๋อรู้ล่วงหน้าแล้วนะคะ
ดังนั้นก็เลยไม่ได้ลงทุนใหม่ทางด้านในประเทศแต่ไปทำใน
ก็มีไม่มีภาระในเรื่องของต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ไม่มีฮะไม่ค่อยมีก็ยกอย่างเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆจะน้อยคนอื่นแล้วเราก็ไปทำในต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ละเหรอคะแต่ละปีแต่ละปียอดขายก็คือยอดคนที่เข้าพักหรือว่ารายได้ของเราเนี่ยโตขึ้นไหมคะหรือว่าทรงๆรักษาแล้วไหม
ในช่วงสองสามปี ของเราทรงๆฮะทรงๆมา สองสาม ปีเพราะว่าปัญหาของเราเริ่มมีประมาณสองสามปี
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เราไปลงทุนหรือไปเปิดโรงแรมในต่างประเทศมันใช้เวลาสร้าง สองสาม ปี
ค่ะตอนนี้เราเราต้องออกไปต่างประเทศแล้วใช่ไหมคะ
ก็ พอมันมีอะไรทีแล้วมันเหนื่อย
อืม
มันเหนื่อย
ค่ะแล้วต่างประเทศสามารถที่จะเข้ามาชดเชยรายได้ในประเทศที่หายไปได้ไหมคะ
ในตอนนี้ในช่วงที่ผ่านมาจะไม่ได้แต่ในอนาคตคิดว่าควรจะดี
ค่ะ ตอนนี้ที่ไปลงทุนนี่มีที่ไหนบ้างคะประเทศไหนคะ
คือของเราเข้าไปบริหารนะตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ตะวันออกกลาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กำลังจะเปิดที่อินเดีย
อ๋อ
กำลังเข้าที่จีน
ค่ะ
ก็มีหลายแห่งเหมือนกันตอนนี้
อ๋อเหรอคะ รายได้นี่จะเริ่มเข้ามาเมื่อไหร่คะ
คิดประมาณปีหน้า
ปีหน้า
ประมาณกลางปีหน้าไปแล้ว
ค่ะแสดงว่าในช่วงสามแล้วก็ปีนี้เนี่ยสี่ปีก็เป็นสี่ปีอาจจะดูรักษาเสถียรภาพไปได้แต่ปีหน้านี่กำไรน่าจะเริ่มดีขึ้น
หวังว่านะฮะหวังว่า
อืมค่ะถามทาง ซี พี เอ็น นะคะเพราะว่า ซี พี เอ็น ก็น่าจะมีแผนในเรื่องของการขยายการลงทุนเหมือนกันเป็นอุปสรรคไหมคะสำหรับบัตรศูนย์เก้าถ้าแบบว่าจะขยายการลงทุนออกไปเพราะไม่แน่ใจว่าอย่างอย่างคุณหมอบอกว่าเนี่ยไปต่างจังหวัดละแล้วก็เกษตรกรซึ่งเกษตรกรส่วนมากเขาก็จะรู้สึกแบบเป็นหวัดเป็นไข้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องหาหมอก็ได้เดี๋ยวไปซื้อยาหมอตีแล้วกันแล้วก็ทานเอาซึ่งเราก็จะห่วงกันว่ามันจะกลายเป็นกลายพันธุ์หรือว่าอาจจะหนักขึ้นมากกว่าเดิมจะมีผลอะไรไหมคะกับเราต่างจังหวัดที่แบบว่าขยายการลงทุนไป
คือในจังหวัดที่เราขยายก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดใหญ่ๆนะครับซึ่งผมคิดว่าลูกค้าของ
ค่ะ เชียงใหม่หรือเปล่าคะ
เชียงใหม่ชลบุรีก็มีนะฮะ
<laughs> เชียงใหม่กำลังระบาดเลยฮะตอนนี้
ชลบุรีพัทยาก็ ลูกค้าของเราก็ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่ติดตามข่าวสารอ่านหนังสือพิมพ์ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็ค่อนข้างเป็นเป็นลูกค้าที่ ไม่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 ใช่ลูกค้า
คือป้องกันดูแล
ป้องกันป้องกันตัวเองได้ต้องรักษาสุขภาพตัวเองได้ก็ไม่ไม่ค่อยมี
คือรักษาสุขภาพตัวเองได้ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ คือเป็นกลุ่มลูกค้าชั้นกลางจนถึงชั้นบนใช่ไหมคะ
ชั้นกลางขึ้นไปครับครับอย่างที่บอกต่างจังหวัดก็ยกตัวอย่างว่าชลบุรีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังยังดีอยู่ ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้กระทบอะไรเลย
ค่ะแต่ที่ผ่านมาช่วงที่เกิดหวัดศูนย์เก้านี่ไม่ต่างจังหวัดนี่ก็ไม่ค่อยกระทบใช่ไหมคะสาขากระทบไหมคะ
ครับไม่ ไม่ไม่กระทบฮะก็ไม่กระทบเลย
อืมเขาก็มาปกติธรรมดา
ปกติฮะ
ค่ะ
ฮะอย่างเราเปิดที่ชลบุรีเมื่อปลายพฤษภาก็คนเต็มแน่นมากเลยวันที่วันที่เปิด แล้วก็จนจนวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็ยังคนแน่นอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ปีนี้ทางด้านของรายได้เราจะมีอะไรน่าตื่นเต้นแบบปีก่อนหน้านี้ไหมคะ ปีที่แล้วอะค่ะ
ไม่ไม่ทราบส่งงบไปหรือยัง
อ้าว <laughs> เล่าให้ฟังก็ได้เล่าให้ฟัง
แต่ว่าก็ก็ ตัวเลขก็คิดว่าน่าจะโตโต
ส่งงบยังคะคุณสุกิจทางเซ็นทรัล
เกินเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะเกินกว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยังยัง ยังไม่เห็นยังไม่เห็นค่ะเกินยี่สิบห้า
พอไตรมาสแรกก็ ไตรมาสแรกก็เกินอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อแล้วตลอดทั้งปี
ครับ ทั้งปีอาจจะสูงกว่านั้นเล็กน้อยครับอาจจะสูงกว่า
อืมอันนี้เป็นเพราะว่าเราเปิดสาขาด้วยหรือเปล่าคะ
เราเปิดสาขาใหม่ครับเราเปิดสาขาใหม่
ค่ะ โอ้นั่นแสดงว่าหวัด
ก็เดี๋ยวจะเปิดขอนแก่นปลายปีนี้
ไปปีนี้แต่ว่าจะไปมีอีกทีคือปีหน้า
ครับ ปีหน้าอันนั้นอันนั้นจะไปรายได้ก็จะเข้าปีหน้า
อ๋อค่ะ
ครับงั้นปีนี้ก็จะมี เอ่อเรียกว่าสี่ สี่ศูนย์ที่เต็มเต็มเกือบเต็มปีก็คือแจ้งวัฒนะนะซึ่งเปิดปลายปีที่แล้วพัทยาเปิดเมื่อ
ค่ะ
กุมภา
ค่ะ
แล้วก็ อุดรที่ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเมษา
อือฮึ
แล้วก็พฤษภาที่เพิ่งเปิดชลบุรี
อืม ค่ะ
ก็เป็นสี่ศูนย์ที่เปิด
นั่น นั่นแสดงว่าธุรกิจของเรามันบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้กำลังซื้อมันเริ่มจะฟื้นละถึงแม้ว่าจะมีความไม่มั่นใจเรื่องการเมืองเรื่องไข้หวัดศูนย์เก้าก็ตาม
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะฟื้นนะครับแต่แต่
ค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าน่าจะใกล้ฟื้นเพราะมันส่งๆมาหลายเดือนละ
อืม ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์ หวัดการเมืองแล้วก็มาหวัด อันนี้นะฮะ เอช หนึ่งเอ็น
ค่ะ
หนึ่ง เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้กระทบมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามัน
อืม
มันอาจจะเป็นอย่างที่คุณชนินทร์ท่านว่าว่ามันมันต่ำสุดแล้วอ่ะมัน
ค่ะ
ในขณะที่ความถ้าความมั่นใจมาเนี่ยเดี๋ยวคนก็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 จับจ่ายใช้สอย
ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ท่านนายกพูดเนี่ยผลงานหกเดือนเนี่ยเชื่อท่านนายกไหมคะว่าเศรษฐกิจฟื้นลงมาแล้วกำลังขึ้นเป็นรูปตัว วี
ไม่ค่อยมั่นใจฮะ
<laughs> ทำไมล่ะคะทำไมคะไปเจออะไรเขาที่แบบว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
คือคือของเราเนี่ยจะเห็นจริงๆของเราจะเห็นก่อนถึงการการการใช้จ่ายฉะนั้นถ้าบอกตัว
ใช่ใช่ค่ะ
V เนี่ยก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะ
เพราะว่าการใช้จ่ายเนี่ยยังไม่มาอย่างชัดเจนเท่าไหร่
ยังยังไม่มาทีเดียวครับครับ
ค่ะแต่ยอดของเราที่เมื่อสักครู่คุณนฤทธิ์บอกก็เยอะนี่ค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนั้นมันเป็นเพราะศูนย์ใหม่ฮะในศูนย์เก่าก็
ค่ะ ศูนย์เก่าเท่าไหร่คะ
ศูนย์เก่าก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วจริงๆแล้วถือว่าถือว่าต่ำสุดแล้วนะฮะ
อ๋อ ค่ะจริงๆปกติมันประมาณเท่าไหร่คะ
ฮะ ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์นี่
ในการ same store นะฮะยอดยอดศูนย์ต่อศูนย์เท่าๆกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ของเรานี่ถือว่าต่ำ
อ๋อ โหนี่ถ้าว่าเราไม่มีศูนย์ใหม่เข้ามานี่ปีนี้เราก็แย่เหมือนกัน
ก็ก็ฮะ
คือเหนื่อยเหมือนคุณชนิดเหมือนกันเอ้ยคุณชนินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ ครับครับ
แล้วให้คุณให้คุณสุกิจฟังฟังดูแล้วเนี่ยช่วยวิเคราะห์นิดนึงแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแนวโน้มของแต่ละกลุ่มที่พูดมาอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างเราเชิญของกลุ่มโรงแรมมาก็สะท้อนภาพท่องเที่ยวของศูนย์เก้าเหมือนกันค้าปลีกก็เหมือนกันทางด้านของโรงพยาบาลก็เหมือนกันวิเคราะห์ให้ฟังนี้นะว่าแนวโน้มสำหรับกลุ่มต่างๆเหล่านี้ถ้าลงทุนเขาลงทุนอยู่เนี่ยเขาจะมองภาพยังไงดีคะไปอนาคตข้างหน้า ถืออยู่แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ดุสิตบอกว่ากำลังจะมีรายได้ปีหน้า
ก็ ครับ คือคือต้องเรียนว่าก็คงจะจะวิเคราะห์ไปที่ ที่แนวโน้มของกำไรแล้วก็รายได้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าฟังจากทุกท่านที่ที่อยู่ในวงการเนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้มั่นใจซึ่งผมก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่าการการการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ที่เป็น
ค่ะ
V-shape เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นตัวเลขของ growth มันไม่ใช่ตัวเลขของมูลค่าของธุรกิจจริงๆที่มันจะขึ้นได้เร็วขนาดนั้น
อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ย โดยภาคธุรกิจส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีการลงทุนใหม่เนี่ยเทรนด์คงน่าจะเป็นการทรงๆตัวมากกว่านะครับอันนี้พูดถึงทั้ง
ค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเรื่องของการบริโภคนะครับ แต่แน่นอนน่าจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าต่ำสุดนะฮะคือการตกไปกว่านี้เนี่ย คิดง่ายๆเราเราเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงของประเทศที่เกิดปัญหาเนี่ยแล้วมีผลกระทบในภาคของเศรษฐกิจมหภาคในเอเชียเนี่ยการบริโภคเขาขยายตัวโดยเฉลี่ยต่อปีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะเราเราก็ต่ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ แย่กว่านี้อีกเนี่ยมันก็น่าจะน้อยลงนะครับแต่แน่นอนการฟื้นตัวเนี่ยยังยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกๆอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าจะได้รับประโยชน์เนี่ยก็คงจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคท่องเที่ยวก็อาจจะได้รับประโยชน์จาก
อืม ค่ะ
ประเทศเขาซึ่งเขาอาจจะมีรายได้มีการว่างงานมีการจ้างงานที่มากขึ้นนะของเราก็เหมือนกันเม็ดเงินที่เข้าไปในระบบภาคธุรกิจเริ่มมั่นใจและเริ่มกลับเข้ามาทำธุรกิจกันเนี่ย เพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ยจะจะมีจะมีเสียงส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันอยู่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจโดยองค์รวมนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่าได้ได้เปรียบในสถานการณ์นี้นะครับเนื่องจากเป็นเป็นอะไรที่เรียกว่าได้รับประโยชน์โดยตรงนะครับก็คิดว่า ผมผมเองพยายามจะในช่วงแรกๆก็ต้องยอมรับว่าต้องหาความรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วในโลกนี้เราจะตีความว่า มันเป็นมันเป็นระยะสั้นๆหรือมันเป็นระยะยาวมันจะเป็นเหมือนซาร์ไหมซึ่งซึ่งเป็นแล้วก็หายไปหรือเป็นไข้หวัด นกในช่วงแรกแล้วก็แล้วก็หายไปหรือเปล่าแต่ แต่เท่าที่ดูแล้วโดยสรุปก็คือมันคงไม่หายไปก็คงอยู่กับเราต่อไปนะครับก็คงจะต้องเราก็คงจะต้องรักษาสุขภาพต่อไปถึงแม้ถึงแม้จะ
ค่ะ
มีอัตราการเสียชีวิตน้อยลงหรือการแพร่ระบาดน้อยลงแต่ยังไงก็ตามผมว่า โรงพยาบาลก็คงได้ธุรกิจใหม่
เพราะจะกลายพันธุ์ด้วย
นะฮะก็จะได้ธุรกิจใหม่นะครับการกลายพันธุ์อาจจะเกิดหรือไม่เกิดแต่แน่นอนมันมันก็เคยมีการเกิดแต่มันอาจจะเว้นเว้นเวลาเว้นระยะเวลาอะไรก็แล้วแต่แต่แน่นอนคือในเรื่องของสุขภาพเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่ที่มาอยู่แล้วนะฮะเป็นเทรนด์ที่มาอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คงคงถือว่าได้ประโยชน์บวกเข้าไปอีก
อืม
นะครับก็ถือว่าการลงทุนในธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ย ผมคิดว่าอย่างของเราเองเนี่ย เดิมเราก็มองเป็นประเทศที่มีศักยภาพในเอเชียนะครับมองเรื่อง medical tourism ด้วยนะการท่องเที่ยวบวกกับเรื่องของโรงพยาบาลด้วย มองเห็นเทคโนโลยีมองเห็นมาตรฐานของผู้ประกอบการโรงพยาบาลในในในประเทศเนี่ยที่ยกระดับขึ้นมาทัดเทียมต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้นักลงทุนอาจจะไม่สนใจมากเพราะว่า ไปลงทุนในหุ้นพลังงานอาจจะได้ผลตอบแทนที่เร็วกว่าเห็นกำไรที่ก้าวก้าวกระโดดมากกว่านะครับแต่ตรงนี้ก็คงจะทำให้คนเข้ามาให้ความสำคัญมากขึ้น
อืม หวือหวากว่า <chuckles> ใช่ ค่ะ เราเป็นประเภทไหนคะเป็นหุ้นประเภทไหนคะ
ในความเห็นผมนะฮะ
ค่ะ
ธุรกิจโรงพยาบาลยังเป็นธุรกิจที่ยังมีอัตราการเติบโตที่สูงเพราะดูจากงานการลงทุน
ค่ะ อืมจะเป็น growth
ถ้า ยังมีการลงทุนอีกค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของ
อืม
การให้บริการดังนั้นเนี่ยลักษณะดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสเติบโตได้
ค่ะ
นะครับยังไม่ได้หยุดเติบโต
ต้องเลือกไหมคะว่าอืมโอกาสที่เขาจะเติบโตในในโรงพยาบาลไหนที่ดูแล้วแบบไหนที่น่าจะมีโอกาสมากกว่า
จริงจริงๆผมว่าแต่ละแต่ละโรงพยาบาลก็จะมี business model ที่ที่เลือกแล้วว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการขยาย สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่เราจะเริ่มเห็นโรงพยาบาลไปอยู่ในห้างมากขึ้นเป็นคลินิกเล็กๆก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะดังกล่าวมันคือการเข้าไปถึงผู้บริโภคมากขึ้นมันก็เปิดโอกาสมันก็เพิ่มโอกาสแต่แน่นอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่คุณภาพอยู่ที่การให้บริการนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเลือกไหมเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ อืม
คุณภาพโดยโดยโดยที่เราเห็นในในตลาดในบริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่คุณภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ที่ดีทั้งหมดนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าในจังหวะในโอกาสของการทำธุรกิจเท่านั้นเองที่อาจจะมีมีภาพที่อาจจะไม่เหมือนกันบ้างแต่รวมๆผมคิดว่าเป็นเกรดที่ดีโดยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะมีมีจุดแข็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นบางคนก็อาจจะมีจุดแข็งใน location นั้นนะอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงที่ตรงนี้ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดตรงนี้อะไรประมาณนี้บางคนก็ต่างประเทศบางคนก็มีทั้งสองส่วนบางคนก็มีสาขาเยอะ
อืม ค่ะ
มันแล้วแต่เราเลือกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ทางสถาบันนครหลวงไทย select หุ้นตัวไหนมาให้บ้างคะในกลุ่มโรงพยาบาลเลือกหุ้นตัวไหนมาให้บ้างคะ
คือเราเราเราอาจจะไม่ได้ cover ลงหมดทุกโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าที่เราทำแล้วเนี่ยดีกว่านอกตลาดดีกว่าที่เราไม่ทำนะฮะอย่างเช่นโรงพยาบาลของคุณหมอเราก็ยังไม่ได้ทำตัวของเค
ค่ะ ค่ะ อือฮะ ค่ะ
เอส ยังไม่ได้ทำนะฮะแต่ที่เราทำจะเราจะมีอยู่สองโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแล้วก็ไทยนครินทร์
ทำไมทำสองโรงพยาบาลนี้นะคะ
คือเรากำลังเริ่มค่อยๆทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่ที่เห็นก็คือว่า
อ๋อ
มีลักษณะของของข้อมูลที่ที่เราตามได้ต่อเนื่องแล้วก็เห็นจุดที่ที่เราคิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับจริงๆโรงพยาบาลของ เค เอส เราก็อยากทำนะฮะเราก็คงพยายามเข้าไปติดตามทำอยู่ก็มีสองโรงพยาบาล
อืม ค่ะที่กรุงเทพกับไทยนครินทร์
บำรุง โรงพยาบาลกรุงเทพกับไทยนครินทร์
ค่ะกลุ่มค้าปลีกนะคะ
ซี พี เอ็น นี่เราเราติดตามมาอยู่แล้วนะครับออฟฟิศก็อยู่ใน ซี พี เอ็น ด้วยนะครับก็ยืนยันก็
พูดไม่ดีไม่ได้ถูกไล่ออกจากอาคารนะเนี่ย
จะขอลดค่าเช่าหน่อยนะ พูดเล่นนะฮะ ค้าปลีกเนี่ยต้องบอกว่าก็มีหลายหลายบริษัทในตลาดนะครับแต่
ค่ะ
ซี พี เอ็น ต้องต้องเรียนว่าอันนี้ไม่ใช่นั่งด้วยกันแต่ต้องบอกว่าก็เป็นก็เป็น บริษัทที่เห็นศักยภาพแล้วก็มีความมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็
อือหือ
ในในปีนี้เนี่ยเรื่องของการขยายสาขาเรื่องของการขยายศูนย์เนี่ยก็คงเป็นเป็นหัวใจสำคัญนะครับแล้วก็แน่นอนมันก็เป็นการยกระดับรายได้ขึ้นมาถูกไหมขยายโตปุ๊บแล้วก็ไปต่อในแง่ของการเติบโตปีต่อปีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนว่าว่าเราก็ยังเห็นว่ายังมีศักยภาพอยู่นะครับก็คงเมื่อกี้คุณนฤทธิ์พูดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะอย่างของของคุณหมอเนี่ยเกษมราษฎร์เนี่ยเห็นจุดเด่นตรงไหนไหมคะ
ก็ ตอนที่ผมพูดตอนแรกเหมือนกันว่าจุดเด่นก็คือว่าถ้าเป็นโรงพยาบาล ที่มีที่อยู่ในที่ที่เน้นลูกค้าในประเทศเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมคิดว่า ในช่วงนี้น่าจะได้รับผลกระทบน้อยและได้ประโยชน์มากเพราะว่าลูกคนที่มีลูกค้าต่างประเทศเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาในเรื่องของนักท่องเที่ยว
ค่ะ กระเป๋าแฟบ
นะครับ ก็มาน้อยลงนะครับหรือว่าเรื่องของการระบาดก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่ที่ที่ยังไม่มานะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนในประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยเกี่ยว
อือฮึ
แล้วในช่วงนี้ก็ผมคิดว่านะครับผมคิดว่าในเรื่องของการให้บริการ ของทางสาธารณสุขของรัฐบาลก็ยังถือว่าก็ยังไม่ถึงไม่สามารถจะรองรับได้หมดแล้วก็กลุ่มของผู้บริโภคหรือกลุ่มของผู้ป่วยก็มีระดับของกลุ่มคนชั้นกลาง
ค่ะ อืม ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีประกันมีอะไรมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในการอยากใช้บริการที่ดีไปโรงพยาบาล
อะฮะ
ที่สวยงามผมว่าก็เป็นอะไรที่เป็นเทรนด์ที่ที่ปัจจุบันนี้ก็ก็เป็นกันอยู่นะฮะมันก็คงได้ประโยชน์ในเรื่องของการให้บริการด้วยส่วนเรื่องของการรักษาเนี่ยผมว่ามาตรฐานก็ก็ชัดเจนว่าว่าก็ใกล้ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะ แนะนำให้ซื้อ
เอ่อ
<laughs> ยังบอกไม่ได้
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มจริงหรือเปล่าคุณหมอ
ครับ
จริงอย่างที่คุณสุกิจบอกมาว่า โอ้โหของเรานี่ช่วงนี้รับไปเต็มๆ คนตื่นกลัวเรื่องโรคกันด้วย โรคยิ่งมาเท่าไหร่ โรงพยาบาลยิ่งขายดี
ครับ
คนห่วงสุขภาพ เป็นยังไงบ้างคะ
คือ
คนเข้าไปเยอะไหมคะ
คือถ้าเรื่องไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า นะครับ คงได้รับผลรับในเชิงบวกทุกโรง
ค่ะ
นะครับ ขณะนี้โรงพยาบาลในต่างจังหวัดในเครือข่ายของเราก็ไม่มีเตียงรับ เพราะมันจะเต็มหมด
ค่ะ
นะครับ คือได้รับผลในเชิงบวก ทีนี้ถ้าอยากจะในเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านของโรงพยาบาลเนี่ย จะเห็นภาพเลย ว่ามีความแตกต่างกันแบ่งง่ายๆเป็นสองกลุ่ม กลุ่มโรงพยาบาลผู้ประกอบการกลุ่มหนึ่งเนี่ยพึ่งพิงผู้ป่วยพรีเมียมหรือผู้ป่วยใจทั่วไป นะครับ บวก foreign อีกส่วนหนึ่งมองใน domestic market มีผู้ป่วยทั่วไปและมีผู้ป่วยพื้นฐานของประเทศ เงินที่ใช้จ่ายในระบบสุขภาพในประเทศนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนล้าน ถ้า สามแสนล้านเนี่ยถ้าเราดูว่า สองกลุ่มเนี่ยใครจะแชร์ได้ดีตลาดไหนเล็กใหญ่ อันนั้นคือยุทธวิธีของ positioning ของแต่ละกลุ่ม นะครับ ก็ก็ต้องเรียนแล้วแต่ละกลุ่มนะจะไม่เหมือนกัน เช่นโรงพยาบาลที่อิงอยู่กับตลาดลูกค้าจ่ายเงินเองย่อมมีผลทางเศรษฐกิจแน่นอน จะเกิด sliding effect ไปใช้โรงพยาบาลที่ของ ที่มาตรฐานใกล้เคียงและราคาถูกกว่า ลูกค้าหายแน่ ถ้าพึ่งพาที่จะต้องบินเข้ามันไม่บินแน่นอน
อือหือ
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องรับข่าวร้ายตรงนี้ไปแน่นอน แต่พอข่าวสองพันเก้ามันจะดีทุกที่ เพราะเป็น domestic demand อันนี้คือความต้องการในประเทศ ก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มโรงพยาบาลอีกแบบหนึ่งคือดูสองขา อย่างต้องต้องเรียนเลยอย่างกลุ่มของ เค เอช เนี่ยเราจะมีลูกค้าที่จ่ายเงินเองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของยอดขายซึ่ง ก็แล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นในเรื่องของลูกค้าในประเทศ เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าในประเทศทั้งหมดเนี่ยคนไทย หกสิบสาม ล้านคน หกสิบสี่ ล้านเนี่ยมีสปอนเซอร์
อือหือ
นะฮะในโครงการ Universal Coverage หรือบัตรทองที่นี่เขาสปอนเซอร์รัฐจ่ายสปอนเซอร์หัวละ สองพันสี่ร้อย เหมือนซื้อประกันกลุ่มให้
อือหือ
นะครับในประกันสังคมรัฐก็จ่ายนี่นโยบายรัฐมนตรีผ่านครม.เมื่อเมื่อวานจะเอาประกันสังคม cover ไปถึงภรรยาและบุตร
ใช่ค่ะ
นะพอร์ตไซส์นี้ก็จะใหญ่ขึ้นแต่คนไทยคงที่นะครับอีกอันนึงคือข้าราชการ
อืม ค่ะ
ซึ่งใช้เงินงบประมาณต่อหัวต่อคนอาจจะถึง สองหมื่น บาทคือ แปดหมื่น ล้าน จะเห็นฝั่งนี้ สองแสน กว่าล้าน นะครับเรา access ตลาดพวกนี้ได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นปรัชญาของต้องต้องเรียนเลยฮะในกลุ่มเราเรามองอย่างนี้มองว่าโอเคตลาดในประเทศขณะที่มีผลิตภัณฑ์ยังไม่ได้ขยายนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีหกสาขายังไม่ได้ขยายเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ก็หนึ่งดูตลาดในประเทศแล้วไม่ได้เอฟเฟกต์จากสิ่งพวกนี้ นะแม้แต่หวัดมากลายเป็นตัวเสริม
อืม
ในสภาพปกติถ้าใครไปดู history ของบริษัทจะ growth ทุกปี นะครับแล้วของเราเนี่ยจะไม่มีอยู่เข้าสู่
ค่ะ
V U อะไรเนี่ยเพราะทุกเราจะ growth ไปตลอด เนื่องจากว่าในบ้านเราเนี่ยมันมี new demand เกิดขึ้นใน domestic market แต่รัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะ provide facility base ตัวนั้นได้ เช่นผมยกตัวอย่างการผ่าตัดหัวใจของคนไทย เรามองแล้วอันนี้คือ demand แน่นอน future demand กลุ่มเกษมราษฎร์เปิดศูนย์ผ่าตัดหัวใจขณะนี้เราผ่าตัดมากที่สุดในประเทศไทยของเอกชน ปีละเกือบพันราย อันนี้เป็นศูนย์ใหญ่มากๆใช่ฮะตลอดเวลา
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะคุณหมอเรื่องของโรคหัวใจ
เพราะฉะนั้นระบบพวกนี้เนี่ยมันเป็นระบบต้องต้องเข้าไปดูรายละเอียดว่าเรา asset market segment ตัวนี้ได้หรือไม่
อ่า
ตลาดนี้เป็นตลาดที่อยู่คู่ในเมืองไทย เพราะคนไทยคือผู้เจ็บป่วยหลัก
ค่ะ
ของสถานพยาบาล อันนี้คือประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้น positioning ของแต่ละโรงพยาบาลจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เวทีวางไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในวิกฤตอะไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว คนไม่บินเข้าปิดสนามบินย่อมเอฟเฟกแน่นอน ทั้งท่องเที่ยวและพึ่งพาอีกพวกนั้นเขารับรู้ซึมซับข่าวร้ายไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่วัดสองพันดีแน่นอน แต่ของเรานี่ไม่ใช่ฮะเราดูแล้วโดยประสบการณ์ตั้งแต่เราเข้ามาอยู่ในเซตเนี่ยเรามี growth ทุกปี
ค่ะปีละ
นะปีละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วปีนี้ล่ะคะ
อ่าอย่าง คิว หนึ่ง ที่เรา คิว สอง ยังไม่กำลังดูนะครับ
<laughs> กำลังจะออกนะเกียร์สอง
คิว หนึ่งเราก็มีรายได้ growth อยู่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์กว่า
อ่า
และกำไรสุทธิ growth อยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไม่มีตกฮะมันก็ไป
แต่มาสองจะน้อยกว่าไหมคะหรือว่ามากกว่า
ผมคิดว่าเท่าที่ดูหยาบเนี่ยก็คงอยู่ในสิ่งที่เราพยากรณ์ค่อนข้าง conservative คือเราพยากรณ์ว่ารายได้จะเริ่มเติบโตปีละ
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อย่างอย่าง คิว หนึ่ง นั้นชัดเจน รายได้โต สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กำไรสุทธิ growth ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์พอไซส์เราได้ขนาดแล้วมี insure person นะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนเลือกเราอยู่เนี่ยประมาณฐานที่เป็นผู้เขาเรียก insure person ในระบบของประเทศเนี่ยอยู่ประมาณล้านคน
ค่ะ
ถ้าขยายสิทธิประโยชน์ insure person ก็จะมากขึ้น อันนี้เป็นวิธีมองตลาดอีกแบบหนึ่งนะและโมเดลของเราต้องเรียนนะหลาย ๆ คนอาจจะมองว่า โอเค เขาจ่ายค่าหัวมาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ในระบบทางการแพทย์มี สาม ชั้น ชั้นหนึ่งคือ primary care คือพื้นฐาน ท่านอาจจะได้ยินเรื่องคลินิกชุมชนใกล้บ้านใกล้ใจอะไรก็ว่าไป ชั้นที่ สอง คือโรงพยาบาล ชั้นที่ สาม คือศูนย์รับส่งต่อ มันเป็นเลเวลของมัน เพราะฉะนั้นแต่ละเลเวลเนี่ยจะจ่ายเงินอีกคนละแบบ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานคือพื้นฐาน basic เขาเรียก basic coverage ก็เท่านั้น แต่คุณ on top โปรแกรมคุณนะครับ แล้วคุณจะต้องไปดีไซน์สิ่งพวกนี้ ปัจจุบันนี้เรามีศูนย์เฉพาะด้านรับส่งต่อเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ ศูนย์ ศูนย์มะเร็ง ซึ่งจะมีพันธมิตรที่feeder feed เข้ามาเป็นร้อยโรง
ค่ะ
ศูนย์โรคหัวใจเหมือนกัน เพราะนี่คือวิธีดีไซน์ลักษณะเครือข่ายธุรกิจที่มีเราไม่มองธุรกิจว่า stand alone แล้วให้เขา walk in only ซึ่งจะมีความเสี่ยงในการ investment โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนตลอด
ค่ะ
แต่ละศูนย์ลงทุนนี่แพงมากแต่ transaction จะ
อืมค่ะ
break even เมื่อไหร่นะ
คุณหมอธุรกิจของหมอเคยเจอวิกฤตอะไรบ้างไหมคะ
มีตอนปี สี่สิบนะครับเพราะเรามีเงินกู้เป็นเหรียญเยอะ ห้าสิบ ล้านเหรียญ
อ๋อ แล้วคิดว่าวิกฤตอะไรที่แบบว่าเรากำลังกลัวอยู่มันจะเกิดขึ้นแล้วจะกระทบกับธุรกิจเรา
วิกฤตที่น่ากลัวที่สุดในระบบสุขภาพนะเราต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า ระบบที่ reform ของระบบสุขภาพของประเทศแง่มติครม.เมื่อเมื่อสองวันก่อนที่ท่านไพฑูรย์หรือท่านนายกออกมาพูดเนี่ยถ้าใครเป็นผู้ประกอบการและมองดูคนไทยพื้นฐานเนี่ยจะเห็นแล้วว่ากลุ่มประกันสังคมเก้าล้านกว่าจะเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ล้าน
ค่ะ
ท่านท่านคิดอะไร ท่านดีไซน์ยังไงและท่านจะทำยังไงกับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป อันนี้คือเป็น dynamic change คือ manage change ตรงนี้ได้หรือไม่ผมเรียนเลยนะครับ
อือ หือ
ผมอยู่ในวงการตรงนี้มาปีนี้ก็ปีที่เกือบยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับประเด็นเนี่ยบางที่เขาไม่ได้ปรับไปบนความเปลี่ยนแปลงที่เท่าทันกับระบบสุขภาพมันเปลี่ยนสมัยก่อนไม่มีบัตรทองคนไข้ก็เดือดร้อนไปจำนำบ้านจำนำอะไรมา แล้วพอเริ่มลงไปใหม่ๆคนก็ยังไม่มี confidence ที่จะใช้แต่ตอนหลังนี่ใช้มากขึ้น เริ่มมั่นใจมากขึ้นระบบมันพัฒนาไป
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าต้อง manage change เก่งๆและดีไซน์เก่งๆแล้วก็เซตศูนย์ที่มันเป็น
ค่ะ
future demand ว่าอ๋อศูนย์แต่ผมยกตัวอย่างศูนย์ที่ชัดเจนที่เกิดในนครหลวงกรุงเทพนะครับที่เป็นประเด็นปัญหามากก็คือเด็กแรกเกิด ที่น้ำหนักตัวน้อยกว่า พันห้าร้อย ไม่มีที่ส่งไปรักษาครับ
อือหือ
เพราะมันเป็นโจทย์อย่างนี้ปุ๊บผมผมเรียนเลยว่าเราพอได้โจทย์มาอย่างนี้ปุ๊บอ๋อมันมี demand แน่นอน แต่ supply side ไม่มี เราบอกงั้นเราจะเป็นศูนย์รับส่งต่อของกรุงเทพมหานครคู่กับวชิระเปิดก็เต็ม
ค่ะ อือหือ
อันนี้คือประเด็นเพราะฉะนั้นเราต้องดู flow ของการอัตราการเจ็บป่วยให้มันชัดเจนว่ามันไหลไปทางไหน
ค่ะ
มันจะไปยังไงมายังไงอันนี้คือตลาดในประเทศแล้วมีกี่ชั้นระดับ
อืม ค่ะ
แต่ละชั้นระดับนี่รายได้ไม่เท่ากัน
ค่ะแสดงคุณหมอจับในเรื่องของนโยบายของทางการที่ออกมาด้วยนะคะว่านโยบายทางการจะมีอะไรออกมาบ้าง
นะครับ
<laughs> แล้วก็มันจะมีโอกาสอยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> คุณคุณชนินคะ เพราะเราฟังจากหลายๆท่านแล้วเนี่ยเชื่อว่าเอ่อเรื่องของโรคบัตรศูนย์เก้ามันคงจะอยู่กับเราไปอีกนานนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาในเรื่องของความรุนแรงหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคการเมืองซึ่งโรคนี้เราก็คงจะแก้ลำบากเนี่ยค่ะ ดุสิตทำยังไงคะวางแผนยังไงสำหรับที่จะรับมือนอกจากว่าเราเอาไปต่างประเทศเราไปรับจ้างบริหารให้แล้วมีอื่นอีกไหมคะที่สำหรับสินทรัพย์ภายในประเทศของเราที่เราจะวางเอาไว้เป็นเชิงกลยุทธ์
คือตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างจะค่อนข้างจะจะเร็ว
ค่ะ
ถ้าเกิดถามผมเมื่อสัก สิบแปด เดือนที่แล้วหรือ ยี่สิบสี่ เดือนที่แล้ว เราก็บอกโอเคหนึ่งเรามีทรัพย์สินในประเทศไทยเยอะ
ค่ะตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ
มีห้องพักอยู่ในประเทศไทยเกือบ สามพัน ห้อง สองพัน กว่าห้อง
แล้วตอนนี้เต็มประมาณสักเท่าไหร่คะ
อ๋อไม่ไม่เต็มฮะว่างต้องบอกว่าว่างกว่า
ว่าง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ว่างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นสิ่งที่พยายามจะทำตั้งแต่แรกก็คือคิดว่าจะทำยังไงที่จะขยายความ
ค่ะ
ป้องกันความเสี่ยงพอเกิดเรื่องอะไรทีก็
กระทบทีอืม
กระทบที ก็สักสามปีแล้วฮะก็ไปตั้งออฟฟิศในต่างประเทศในการที่จะไป ทำการบริหารโรงแรมในต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ในประเทศไทยเองก็ไม่ได้ลงทุนทำอะไรใหม่มาสักพักหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาจจะเริ่มกลับมามองดูนิดหนึ่งเพราะว่าพอสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยก็มีผู้ประกอบการโดยเฉพาะพวกที่เปิดโรงแรมใหม่ๆในช่วง
ค่ะ
สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ เดือนหลังนี่ผมคิดว่าคงเหนื่อยกันเยอะตอนนี้
ค่ะ
ก็เลยอาจจะกลับมาดูนิดหนึ่งว่าเอ๊ะอาจจะควรจะน่ากลับมามอง
อืมคือคิดคิดจะไป
เหมือนกัน